สวัสดีค่ะ พบกับรายการทันข่าวฉือจี้ประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับใคร สถานที่ไหน เชิญทุกท่านติดตามรับชมได้เลยค่ะ
พาราเซตามอล ฟ้าทลายโจร และยาประเภทอื่นๆอีกรวม หก ชนิด กำลังถูกเตรียมบรรจุลงในกล่องพัสดุ เพื่อส่งให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประเภทสีเขียวหรือผู้ป่วยที่มีอาการไม่มาก ซึ่งขอความช่วยเหลือผ่านทางโครงการ ชุดยาปันรัก ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปใช้บรรเทาอาการเบื้องต้น ในระหว่างการรอเตียงรักษาพยาบาล
但是在这个情况之下呢，只让病患的病情呢更加严重，所以泰国分会的义诊中心也借此这个因缘呢，开始做送药服务，爱心的药，希望减轻他们的痛苦，也更希望呢他们能尽早恢复。
ผมติดต่อหาเตียงทางโรงพยาบาลสนามไม่มีเลยครับ กักตัวอยู่แต่ในห้องนอนอย่างเดียว วันที่สามวันที่สี่เริ่มมีการไอมีน้ำมูก แต่ปัจจุบันนี้ก็คือไม่มีไข้ ก็ดีนะครับ เพราะว่าทางมูลนิธิส่งยาส่งอะไรมาให้ครับ เพราะว่ายาชุดเก่าก็ใกล้จะหมดพอดี
การลงทะเบียนขอรับยา ผู้ป่วยจะต้องมีใบรับรองแพทย์ผลตรวจโควิด สิบเก้า และทำแบบสอบถามเพื่อประเมินโรคประจำตัว การแพ้ยา และอาการต่างๆ ทั้งนี้การพิจารณาจ่ายยา จะต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์และเภสัชกรเท่านั้น
ผมคิดว่าเป็นวิกฤตที่รุนแรง เราเห็นจำนวนผู้ป่วยเยอะขึ้นทุกวัน ถ้าหากเป็นไปได้ ถ้าเป็นคนไข้กลุ่มสีเขียว คนไข้ที่อาการไม่รุนแรง เราก็อยากจะให้อยู่ Home Isolation ซึ่งหากมีคนไปช่วยดูแลตรงนี้ อย่างเช่นที่ฉือจี้ทำอยู่ ก็คือการลงไปช่วยจัดยาให้คำแนะนำเท่าที่ทำได้ครับผม เรื่องไอจามน้ำมูกอะไรไม่มีเลยนะครับ หายใจเหนื่อยผิดปกติไม่มีนะ สวัสดีครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดยังน่าเป็นห่วง ทว่าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จิตอาสาฉือจี้ ช่วยกันจัดเตรียมถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
慈济本为大慈大悲，所以呢一直在普度众生。所以今天让我们凡人有这个机会来为社会、为苦难的人。
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันส่งมอบไปยังชุมชนต่างๆไปแล้วมากกว่า แปดหมื่น ชุด และยังคงมอบถุงยังชีพอย่างต่อเนื่อง
ก็ส่งความรักอบอุ่นมานะคะ หวังว่าอันนี้แหละช่วยได้ทุกคนก็ผ่านไปแล้วนะ
ในสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยทุกเขตหนักมากๆ แล้วก็ในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยเราก็ได้มีมูลนิธิซึ่งท่านได้เข้ามาช่วยสิ่งของนะคะ อุปโภคบริโภคผอ.คิดว่าควรให้กับคนที่เปราะบางก็คือคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ก็ดีใจขอบคุณที่ได้มาช่วย เพราะว่าทุกคนก็ลำบาก แล้วก็ออกไปไหนก็มาก็ลำบาก
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับสิ่งของที่ให้มากับชาวบ้านตรงจุดนี้นะคะ ประทังชีวิตในช่วงโควิดนี้ไปได้อีกระยะยาวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากประชาชนจะได้รับผลกระทบแล้ว ยังมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อรับมือกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จิตอาสาฉือจี้จัดเตรียมอาหารมังสวิรัตินำไปมอบให้กับโรงพยาบาล เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อาหารเจหรือมังสวิรัติของเราเนี่ยยินดีสะดวกรับเลย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บางท่านที่ถือศีลกินเจนะคะ นอกจากกำลังใจแล้วก็คือกำลังกายพวกนี้ก็จะทำให้พวกเราช่วยดูแลคนไข้ที่เป็นโควิด ผ่านช่วงที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน
เป็นกำลังใจสู้สู้สู้ สู้สู้สู้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ทุกท่านสามารถดูรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ปรากฏข้างหน้านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ